สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนปั๊มผู้ติดตามใน TikTok อยากมีผู้ติดตามใน TikTok เยอะๆ ให้เราทำยังไง ไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามใน YouTube ให้ผมก่อนนะครับ ตอนแรก <coughs> ให้เราเข้าไปที่ Play Store ของเรา ให้เราค้นหาแอปที่มีชื่อว่า ที ไอ เค เอฟ Follower Tik Follower ให้เราคลิกไปที่อันแรก กดดาวน์โหลด ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเลย เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่ TikTok ของเราก่อน ให้ไปกดคัดลอกชื่อผู้ใช้งานใน TikTok ของเรา อันนี้คือ TikTok ของเรา ให้เรากดออก เข้าไปที่แอปที่เราเพิ่งโหลดมา ให้เรากดวางลิงก์ที่เราคัดลอกชื่อของเรากด Get Start พอดาวน์โหลดแอปครั้งแรกมันจะให้ใช้ฟรี ห้า ผู้ติดตามเรากดใช้ฟรี โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันจะจะแจ้งผู้ติดตามให้เรา ผู้ติดตามเรามี สี่พันเก้าร้อย หัวใจ หนึ่งหมื่นสามพัน วิดีโอ สี่สิบหก แรกให้เราไปดูวิดีโอของคนอื่นเพื่อเพิ่มเงินของเราเพื่อจะไปแลกผู้ติดตาม ให้เรากดถูกใจ แล้วก็ออก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเอาเอาเมื่อเราปั๊มอันได้ห้า ห้าสิบเหรียญแล้ว เราก็จะมาลองปั๊มหัวใจกันว่ามันได้จริงหรือเปล่า ให้เรากดไปที่ follower กดไปที่ heart เราได้ห้าสิบเหรียญ เราปั๊มได้แค่ห้าหัวใจ เรากดไปเลย แล้วกดฟรีคอน แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวหัวใจมันก็จะขึ้นเอง เราไปดูใน TikTok ของเรา แต่เมื่อกี้ที่ทำผู้ติดตามฟรีอ่ะมันได้จริงๆ เนี่ยผู้ติดตามขึ้นมาเยอะเลยทุกคนเนี่ย นี่ทุกคน